กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดนะคะ อยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้แนวทางฟรีนะคะ ก็อย่าลืม แวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ฟรีเนาะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า โอเคนะคะ งวดก่อนหลุดเนาะพี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะปิดอีกรอบหนึ่งปิดอีกรอบหนึ่งก็เปิดนานเลยนะ ถ้าใครอยากได้แนวทางฟันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันที่1ก็ แนวทางขนมไทยมาแล้วน้องสาวโซ่ก็ไม่ได้เปิดแล้วนะคะ จะปิดสิ้นเดือนเลยนะคะ เผื่อใครอยากเข้าบ้านเนาะ64นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็น 02 นะคะ 78 นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็น 23 47 นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็น 10 ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น 0 1 นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็น 52 นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวน้องสาวโซ่เมื่อคืนไปกินหมูกระทะนะคะ พี่เลี้ยงนะคะไม่ใช่พี่เลี้ยงนะ พี่สาวเลี้ยง พี่สาวที่รู้จักนะคะ เขาเลี้ยงหมูกระทะนะคะ พี่ลินนะพี่ลิน ก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องนะคะ พี่ลินก็เป็นคนเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็พี่มนด้วยเมื่อคืน พี่มนก็เป็นเพื่อนใหม่นะคะ เป็นพี่มนก็เป็นผู้หญิง พี่ลินก็ผู้หญิงนะพี่น้อง นะคะ เพื่อใครอยากดูเนาะเดี๋ยวน้องสาวโซ่ดูให้ดูก่อนนะ ว่าอันนี้เผื่ออยากเห็นหน้าเนาะว่ามีหรือเปล่านะคะ รูปพี่ลินพี่มนนะ เอา คือบ่เห็นละบัดทีนี้ นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันต้องมีสินี่ไง นี่นะคะ กินหมูกระทะด้วยกันนะคะ นี่พี่มนนะคะนี่พี่ลิน ลินก็เป็นผู้หญิงนะ อันนี้ยายหมวยนะคะมากินด้วยกันนะ มากินหมูกระทะกินส้มตำกันนะหมูกระทะก็ได้กินเหมือนกันนะแต่ว่าลุยส้มตำก่อนนะพี่น้องนะ นี่นะคะ นี่ มากินหมูกระทะบ้านพี่เขานะคะ หลายคนเลยทีเดียวนะเยอะแยะมากมายเลยนะ มากินหมูกระทะด้วยกันนะพี่น้อง นี่หมูกระทะจริงๆนะพี่น้องนะ พี่เขานัดกันเจอกันนะน้องสาวโซก็ต้องไปนะคะเป็นน้องไม่ไปไม่ได้นะคะความอร่อยนะคะหมูกระทะ พี่ลินแกหมักเองนะพี่น้อง ก็ชวนมากินที่บ้านแกนะคะ เม็ดเดียวนะคะเด่น5เนาะ เด่น5เด่น8แล้วก็เด่น6นะคะ เม็ดเดียวนะเม็ดเดียวขอไปที่5ละกันนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอาจจะเอา6หรือเปล่านะแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง โอเคนะคะเม็ดเดียวเขารูดไปที่5แล้วกันนะคะก็จะมี5005นะคะ5115นะคะ5225 5335วันนี้ไหว้นะคะไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณไอ้ไข่แล้วก็ปู่ศรีสุโธนะคะ5445นะคะ55 56นะคะ57 58แล้วก็59นะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบเนาะก็จะเป็น50 52 54 57 59นะคะจดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆแม่ๆท่านใดอยากเข้าบ้านนะคะอยากได้แนวทางฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็อย่าลืมเข้ามากันได้นะฟรีนะพี่น้องเน้นว่าฟรีถ้าสิ้นเดือนนี้ก็คือน้องสาวโซ่จะปิดแล้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า